การยอมรับแห่งจิตคือภาวะที่จิตเข้าไปเรียนรู้ศึกษาและเกิดความกระจ่างแจ้ง ลึกซึ้ง ความเข้าใจเป็นแค่สัญญา แต่ความลึกซึ้งเป็นความรู้สึกสัมผัสแห่งจิต ที่เราจะต้องศึกษาเข้าไป ที่พระบอกว่าธรรมะยิ่งเข้าใจมากเท่าไหร่ มันจะพูดไม่ได้ไง ยิ่งสูงเข้าไปเท่าไหร่ มันอธิบายหรือบรรยายไม่ได้ เพราะเป็นความละเอียดอ่อน เพราะนั้นเราตอนนี้เรากำลังศึกษาไหมระดับต้นระดับกลาง ธรรมะระดับชั้นต้นระดับชั้นกลาง ที่จะก้าวสู่คำว่าชั้นสูงอีกทีหนึ่ง เนี่ยเราเลยต้องฝึกหัดเห็นไหมพอฝึกหัดปฏิบัติปุ๊บเอากรรมมันทักท้วงกรรมทักท้วงอยู่เรื่อย ตัวตนเวทนาตัวตนเวทนาอารมณ์ตัวตนเวทนาจะเวียนเทียนอยู่อย่างนี้ อารมณ์ตัวตน พอเราคิดเงาดำก็ปรากฏ พอเราวางเงาดำก็จางหายพอเราคิดเงาดำปรากฏคิดมากๆก็ยิ่งมืดทื่อ ยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งฟ้ามืดเท่านั้น นั่นแหละ เนี่ยที่แปลว่าเราต้องฝึกศึกษาเรื่องราวของจิตให้เข้าใจ เราจะได้ไม่ปฏิบัติแล้วผิดระบบ หรือเสียเวลากับอุตสาห์ปฏิบัติมาทั้งที จะได้ไม่เสียเวลากับการที่ถูกต้อง หรือการที่ผิดระบบ พยายามตั้งสติดู ลมปราณเข้าออกหลับตาสนิทเห็นไหม แค่เรื่องแค่นี้เราทำได้ไหม ว่าหลับตาสนิทมันก็ยังวอกแวก บอกว่านั่งไอ้นิ่งมันก็ยังกระดุกกระดิก มันเจ้าเกานู่เกานี่ไหมมันยังติดอยู่กับตัวตนมันคันตรงนั้นตรงนี้เราก็ต้องไปเกาสักที พอเรา เคลื่อนไหวตัวเองนี่มันก็เหมือนการถอยหลังแล้วนับหนึ่งใหม่อีก เพราะมันยังติดอยู่สัมผัสภายนอกแทนที่ว่าเราจะรวมความรู้สึกแล้วพุ่งเข้าสู่ภายในให้หมด มันกลายเป็นติดอยู่ข้างนอกอีกอะถอยหน้าถอยหลังถอยหน้าถอยหลังอยู่แบบนี้ จึงใช้เวลานานเหมือนกันไง กว่าจะนั่งติดเป็นองค์สมาธิ เป็นองค์ขึ้นมาเลยไงองค์สมาธิ แล้วก็กว่าจะเป็นองค์ปัญญา มันมีองค์สมาธิองค์ปัญญาด้วย ดวงแสงสว่าง เราต้องนิ่งนิ่งเอาไว้ฝืนทนฝืนทนอะไรนะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เนี่ยเราต้องพยายามฝึกจิตให้เราเข้มแข็งยิ่ง ญาติโยมหรือแม่ชีที่จิตอ่อนๆต้องพยายามฝึกให้แข็งขึ้น ที่ป้ามักจะใช้คำพูดแรงๆเข้าไปเพื่อให้เราอดทนให้ได้จิตเราจะได้ ไม่อ่อนไง โดนนิดโดนหน่อยก็อ่อนแออะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้ต้องเข้มแข็ง ต้องหนักแน่น ไม่นั้นก็จะว่าจิตอ่อนนอนชัยไง นอนจะช่วยชัยไปหมดมันจะเกิดอุปทานเยอะแยะคนจิตอ่อน เพราะนั้นสิ่งที่พบเห็นก็จะเป็นสิ่งที่เป็นไม่ชัดเจนหรือเป็นมายาได้ง่ายภาพต่างๆนิมิตต่างๆเนี่ย ตอนนี้เราเข้าในลักษณะของเขตปลอดอารมณ์ ก็คือพยายามไม่ใช้อารมณ์ สถานที่ลดการใช้อารมณ์ หยุดการใช้อารมณ์ ใช้เครื่องหมายหยุด ว่าหยุดแล้วนะ ข้าพเจ้าจะพยายามไม่ใช้อารมณ์ให้เกิดขึ้น ในขณะที่บำเพ็ญ หรือถ้ามีโอกาสได้สามารถสาวต่อได้ คือออกจากปฏิบัติแล้วก็พยายามระวังไม่ให้มีอารมณ์เกิดขึ้น เพื่อหยุดการติดลบ ของบารมีนั่นเอง บางทีเรานั่งสมาธิมาตั้งนานนานเนี่ย 2-3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงแล้ว เราก็ทำจิตได้สงบดีแบบนี้พอลุกขึ้นจากสมาธิเดินไปปุ๊บปะทะเหตุ คนนู้นคนนี้พูดจาไม่เข้าหู เกิดโทสะขึ้นมาตกเถียงปุ๊บ ที่นั่งมาเนี่ยนะมันล่วงหมดเลย เนี่ยที่จุดนี้ที่คนเข้าใจกันน้อย เข้าใจว่ายังได้อยู่ มันติดลบไง หลุดล่วงได้ง่าย เพราะนั้นเราต้องระมัดระวังไง อย่าให้ติดลบในบารมี เนี่ยพระต้องแนะนำเพราะเลยว่าการปฏิบัติแต่ละครั้งอย่าเอาไปแจกอย่าเอาบารมีไปแจกให้เปลืองไงแจกแบบลักษณะคืออารมณ์ตัวเองที่ให้โดยไม่ความไม่รู้เท่าถึงการ มันไม่เหมือนกับการแจกบารมีเมตแผ่เมตตาตรวจน้ำส่งผลอะไรนี้มันเป็นการ ตั้งใจด้วยจิตที่ จาคะเสียสละ แต่อาการแจกแบบ สภาวะที่เราใช้อารมณ์โทสะ อะไรเกิดขึ้นแบบนี้มันเป็นลักษณะการติดลบและทำให้จิตตกด้วย ทำให้ฐานพระนี้แตกได้มันก็เราก็พยายามหลอมพระเราในใจเรามาขึ้นเป็นแก้วไปนะทีละนิดทีละนิดกว่าจะได้แก้วทีละนิดทีละนิด กว่าจะพระนี้จะเป็นองค์ทั้งองค์เป็นแก้วไปหมดทั้งองค์อะแต่แก้วนี้มันหลอมด้วยความยากลำบาก เหมือนการต้มน้ำและออยน้ำในอากาศไอ้น้ำนั่นแหละมาหยดเป็นน้ำที่บริสุทธิ์เอาน้ำ กลั่นนั่นแหละมาใช้ประโยชน์ไม่ใช่เอาน้ำต้ม มันก็เหมือนการหลอมแก้วนะต้องผ่านเจียระไนร้อนแรงขนาดไหนกว่าจะได้น้ำบริสุทธิ์ แล้วมาแตกด้วยตัวศาสตร์ตัวเดียว มันจะทำให้การทำจิตนั้นยากหน่อย เวลาจิตตกมันจะทำยากกว่าตอนที่จิตเราดีๆบางช่วงเราปฏิบัติดีนั่งดีหลับตาปุ๊บติดปุ๊บเปิดปุ๊บติดปั๊บสงบเร็วเข้าแสงเร็วอะไรแบบนี้จิตเราสงบสุขเยือกเย็นอะไรแบบนี้แต่พอเราโกรธขึ้นมาทั้งทีอาการเวทนาจะรุนแรงแล้วก็การนั่งจะลำบากขึ้นกว่าเราจะหลอมจิตเราใหม่ให้มันเยือกเย็นเป็นแก้วใหม่ ทีละนิดทีละนิดกว่าจะได้ใยแก้วนี้ได้ ต้องใช้เวลาการบำเพ็ญเพราะนั้นความโกรธเป็นโทษหลวง ปิดกระทรวงปัญญาของธรรม นั้นความโกรธจะตัดตัวปัญญากับผู้บำเพ็ญได้ง่าย นั้นเราจะต้องใช้ตัวเมตตาก็ไปประคับประคองจิตเรา จะได้ไม่เป็นแก้วมณีล้าวที่มันแตกด้วยความโกรธเหมือนกับ ไม้ค้อนที่ทุบแก้วแตกอย่างนั้นนะ เพราะนั้นเราต้องพยายามหลอมความเมตตาหลอมความสุขเย็น การเจริญจิตเมตตาเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องพยายามสร้างอยู่บ่อยๆ อย่าให้มันตกหล่น นั่นนะเป็นสุขเป็นสุขเถิดนี่จะใช้ได้เยอะเลยยามที่เรานั่งสมาธิเราเวทนาเกิดเราก็แผ่เมตตาไปเรื่อยๆจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด เวทนาทั้งหลายอารมณ์ทั้งหลายที่พยายามก่อเหตุให้ความรู้สึกนึกคิด ในด้านอกุศลทั้งหลายที่พัดเวียนเข้ามาในจิตเรา เราต้องแผ่เมตตาเข้าไปไว้ มันจะได้ทำให้จิตเรานี้เบาด้วย บางทีเราไม่พอใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในส่วนลึกของจิตเรานั่งแล้วมันก็ยังเกิดความคับแค้นใจความเครียดความ น้อยเนื้อต่ำใจแบบนี้มันก็จะเป็นอาการของรวบรวมกันเป็นลักษณะของความโกรธได้ในภายหลัง ที่เราจะต้องพยายามปรับแก้เสียก่อน อย่าให้มันติด ข้ามเป็นวันๆไงที่แบบว่าตรวจตาตัวเองว่าก่อนหลับก่อนนอนแต่ละวันเรามีความโกรธแค่ไหนเราก็พยายามปรับ แล้วก็แก้ความโกรธนี้ให้เบาลงเบาลงนั่นพระบอกว่าความโกรธนี้มันร้อนแรงเหมือนยักษ์มารไง สามารถทลายเมืองในพริบตาเดียวได้ ไหวไหมเราสร้างบ้านสร้างเมืองสร้างด้วยความยากลำบาก กว่าจะได้มาเป็นเจดีย์7ชั้น9ชั้น แต่พอโกรธทีเดียวทุบทีเดียวแตกหมดเลยไม่หลุกล่วง ไม่เหลืออะไรเลยมันก็ไม่คุ้ม กับการลงทุนสร้างมาแต่ละครั้ง นั่นแหละเราต้องอาศัยกับความเข้าใจที่แบบว่าต้องมีความเข้าใจด้วยว่า บางทีเราขยันปฏิบัติแต่เราก็จะขยันใช้อารมณ์ที่ขยันปฏิบัติเท่าไหร่ขยันใช้อารมณ์เท่านั้น มันก็เหมือนหาเช้ากินค่ำได้มาร้อยก็หมดร้อยได้มาพันหมดพันได้มาหมื่นหมดหมื่น สรุปแล้วว่าไม่ได้อะไรเลยทีนี้ทำมาทั้งทีนั่งเจ็บก็ยังไม่ได้อะไรแต่มันได้ตัวบารมีตัวอดทนไงได้ขันติตัวนู้น มันก็ยังดีว่าได้ฝึกหัดอยู่ แต่ถ้าเราฉลาดอย่าให้ติดลบ พยายามสร้างความเยือกเย็นเข้าไว้ในจิต บางทีนั่งสมาธิปุ๊บ บางทีเขาทดสอบบารมีสร้างอารมณ์เกิดขึ้นเราก็พยายามแผ่เมตตาไว้อย่าโกรธอย่าโกรธอย่าโกรธ ถ้าโกรธเมื่อไหร่จะแตกเมื่อนั้น อุตส่าห์นั่งมาทั้งที จะไม่คุ้มไง เนี่ย เราเลยต้องพยายามเข้มแข็งเข้าไว้ตั้งสติ ภาวนาพุทโธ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 ไปตลอด กว่าจิตใจของเราจะถึงสภาวะของธรรมอันแท้จริง เราต้องพยายามสร้างความสุขความสงบบ่อยๆ จนจิตของเราจะได้เป็นสุขเต็มที่ด้วยธรรมหล่อเลี้ยง พยายามตั้งสติ ให้ชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น นั่นแหละที่บอกว่าถ้าเราทำดี เขาจะถวายไตรจีวรไงคือศีลสมาธิปัญญาจะครองกายครองจิตเรา เขาเรียกทำดี ก็จะถวายไตรจีวรแต่ถ้าเผลอเมื่อไหร่จะร้อนและแปรปรวนเขาเรียกว่าขาดสติมันจะร้อนลนเลยแปรปรวนวุ่นวายไปหมด เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามตั้งสติอย่าให้เผลอ เรียกสติอยู่บ่อยๆว่าเราจะต้องพยายามทำเยี่ยงพระ ในจิต ทำให้เกิดพระชัดขึ้นชัดขึ้น ยิ่งวางยิ่งชัด วางเข้าไปวางความคิดเข้าไปเรื่อยๆ อย่าสะดุดความคิดในจิต เนี่ยพระพยายามสอนในการที่เป็นจริงและกำลังเป็นอยู่ตอนนี้ และหลายๆคนกำลังเป็นอยู่ที่พยายามปรับจิตเรายกระดับจิตเราให้ข้ามพ้น และก็พยายามปรับสู่ธรรมชาติ ไม่ว่าธรรมชาติจะแปรปรวนเป็นยังไงจิตเราคือปกติอย่าลุกลี้ลุกลน อย่าทุกข์ใจ อย่าวิจารณ์ ตัวกระทำตัวเองไงเพราะฉะนั้นเราพยายามฝึกหัดตัวกระทำที่ดีเข้าไว้ตัวกระทำพระเข้ามาปรับปรุงแก้ไขวิสัยการกระทำตัวธรรมเทวดาเนี่ยเข้ามาเสริมสร้างการสร้างบุญกุศล ตัวธรรมของพระโพธิสัตว์การเจริญเมตตามากๆ ที่จะไม่ถือโกรธ คนที่ไม่รู้ หรือคนที่มีกรรมกับเรา เพราะฉะนั้นเราต้องอโหสิกรรมบุคคลเหล่านี้ให้มากที่สุดว่าเขาไม่รู้ถ้าเขารู้เขาก็ไม่ทำไง หรือจะไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันแต่มนุษย์เราที่ได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันได้เพราะความไม่รู้ ว่าสิ่งที่ทำนั้นมันเป็นทุกข์ขนาดไหน เมื่อรับทุกข์แล้วก็ จะสับสนในทุกข์ที่เป็นอยู่จริง เพราะนั้นบุคคลทั้งหลาย มีชีวิตที่วกวนเวียนไป เราจะถือสากันไม่ได้ผู้ตรงเลยไม่ถือสามนุษย์ไงเพราะมนุษย์ เป็นสิ่งที่ เป็นกลางที่จะไปสูงสุดหรือต่ำสุดได้ด้วยการกระทำทั้งสิ้น เพราะนั้นเราเกิดเป็นมนุษย์เราก็พยายามทำสูงเข้าไว้ อย่าให้มันต่ำลงไปณวันนี้เวลานี้เราจะต้องก้าวให้สูงขึ้นไปด้วยชีวิตที่เรามีความศรัทธา และก็ความมั่นใจ ทุกขณะที่เรากำลังทำจิตอยู่ตอนนี้ พยายามฝืนตั้งสติดู ทำลมปราณให้ลึกเข้าไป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  อย่าวิจารณ์อย่าไปคิดอะไร มันคิดเราก็พยายามไม่คิดไว้เราก็พยายามลึกเข้าไปทำกายเบาๆเข้าไว้ เบาโปร่งเข้าไว้ ทำใจให้นิ่งดูดิจะทำได้แค่ไหน ภาวนาลึกเข้าไปลึกเข้าไปลึกเข้าไป เนี่ยเรากำลังเข้าสู่สถานธรรม ปฏิบัติเข้าสู่วัดภายใน และก็พระภายในของตัวเราเอง ไม่ว่าฝนตกหรือแดดออกเราก็ต้องพยายามทำกายทำจิตปกติ ไอ้นี่ก็เรียก พิรุณโปรยปลายปะทะกายไง แต่ถ้าเรื่องของจิตยังไม่ถึงนู่นพิรุณวันโปรยปลายปะทะจิต นู่นฝนทองเกิดจาก ความสุขเย็นแห่งจิต ที่เข้ามาดับความร้อนระอุของธาตุขันธ์ เราเลยต้องพยายามทำจิตเราปกติ อย่าหวั่นไหวสิ่งใดๆเป็นการฝึกเข้าไป ให้เข้มแข็งเข้าไปเรื่อยๆ คือว่าปฏิบัติ กว่าจิตเราจะเหนือธรรมชาติ ต้องเข้าสู่ธรรมชาติขึ้นก่อน พยายามจับสติอารมณ์พาไปเที่ยวตรงไหน จับสติกลับมา พาไปไกลกี่กิโลแล้วอารมณ์ความคิดเราก็เรียกกลับมาใหม่ตั้งสติใหม่ เวลาขาเหน็ดขาชาพยายามอย่าขยับเขยื้อน อาการชานี้มันจะดันจนหลุดแล้วก็หายชาไปเองอย่าพยายามขยับ จนติดนิสัยพอชาเราขยับพอชาเราขยับอย่างนั้น มันจะติดนิสัยมันจะไม่นิ่ง หลับไปลึกก็ไปเลยหลับจิต ทำกายเป็นปกติธรรมชาติหลับไปลึกก็ไป คือหลับตาแล้วมันนิ่งลึกไม่ใช่หลับใน หลับตาสนิทแล้วลึกเข้าสู่ภายในแล้วมองภายในให้ชัดพุ่งไปข้างหน้า หรือจับความรู้สึกกลางศีรษะก็ได้